คุณเคยสงสัยไหม ว่าชีวิตของคนธรรมดา สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงเพราะการตัดสินใจครั้งเดียว ชายชราที่ถูกลมฝนและน้ำป่ากระชากชีวิต กลับต้องเผชิญกับพลังลึกลับ สิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ในน้ำ และความจริงที่ไม่มีใครกล้าเชื่อ ในวินาทีที่เขายื่นมือช่วยเด็กหญิงตัวเล็ก ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล และคุณกำลังจะได้เห็น สิ่งที่ไม่มีใครเคยพบเจอมาก่อน ตาแก่เดินช้าๆผ่านป่าที่ชุ่มชื้น กลิ่นดินเปียก และใบไม้เน่าเต็มปอด ฟังเสียงน้ำไหลแรงจากลำธารที่ปริ่มขึ้นทุกขณะ สายฝนโปรยปรายลงบนศีรษะจนผมเปียก ลำตัวสั่นจากความหนาวและความเหน็ดเหนื่อย เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงเล็ดลอดมาจากความมืด ตาแก่รีบก้าวตามเสียงนั้น น้ำป่าเชี่ยวกรากทำให้ทุกก้าวเป็นอันตราย กิ่งไม้ลื่นทำให้เท้าเกือบล้มลง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ตาแก่เห็นร่างเล็กเกาะกิ่งไม้กลางกระแสน้ำ สายตาเด็กหญิงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว น้ำป่าดันเข้าหาอย่างแรง ตาแก่ก้าวลงไปในน้ำเย็นจัด แขนสั่นเมื่อคว้าเด็กหญิงขึ้นมา น้ำแรงพัดร่างทั้งสองไปข้างหน้า แรงกระแสทำให้ลมหายใจแทบขาด ใบหน้าเด็กหญิงปกคลุมด้วยโคลนและเศษใบไม้ ตาแก่รู้สึกว่าตนเองกำลังจะจมลง ในช่วงวินาทีนั้นความคิดย้อนกลับมาทั้งชีวิต ทุกการเสียสละและความกลัวประดังเข้ามา ร่างกายชาและหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่ตาแก่ไม่ยอมปล่อยมือจากเด็กหญิง น้ำพัดแรงขึ้นอีกครั้งจนทุกอย่างราวกับล่มสลาย ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงแรงดึงที่แปลกประหลาด สิ่งที่เหมือนกับมือ invisible ช่วยดึงพวกเขาขึ้นฝั่ง เด็กหญิงสั่นแต่ยังหายใจ ตาแก่ล้มลงบนโคลนพยายามประคองตัวเอง ความเหนื่อยล้าและความตกใจปะปนกันจนตาพร่ารอบตัวเงียบสงัดมีเพียงเสียงน้ำไหลเบาๆ แต่ในใจตาแก่กลับสั่นสะท้าน สิ่งที่เห็นบนฝั่งทำให้เขาต้องหยุดหายใจ ตาแก่ลุกขึ้นช้าๆ รู้สึกร่างกายทุกส่วนเจ็บไปหมด เด็กหญิงยังสั่นในอ้อมแขนของเขา แสงจากฟ้าสว่างจางๆส่องผ่านต้นไม้สูง เห็นฝูงนกบินหนีไปด้วยความตกใจ ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกขยายเกินจริง เด็กหญิงมองตาแก่ด้วยดวงตากว้าง น้ำตาไหลรินบนแก้มเล็ก เสียงของเธอสั่นพร่า คุณลุงขอบคุณค่ะ ตาแก่แค่พยักหน้าน้ำเสียงติดขัด เขาก้าวออกจากโคลนมองไปรอบๆ ป่าที่เคยคุ้นกลับดูแปลกประหลาด ต้นไม้สูงเสียดฟ้าเหมือนเงายักษ์ใหญ่ลำธารที่เขาเพิ่งผ่านน้ำแรงกลับสงบเกินจริง แต่บางสิ่งทำให้หัวใจเขาเต้นแรงผิดปกติ เขาสังเกตเห็นรอยเท้าที่ไม่คุ้นบนโคลน ใหญ่และลึกกว่ารอยเท้าของเขา และบางรอยเหมือนมีบางสิ่งกำลังตามพวกเขา ลมพัดแรงจนใบไม้กระทบกันดังปังๆ ตาแก่รู้สึกเหมือนมีใครมองจากเงามืด เด็กหญิงร้องเบาๆพูดว่า ลุง ฉันเห็นอะไรบางอย่างในน้ำ ตาแก่จ้องไปยังลำธาร น้ำใสมากแต่ลึกจนมองไม่เห็นก้น และมีเงาดำลอยขึ้นลงตามกระแสน้ำ หัวใจตาแก่เหมือนจะหยุดเต้น เขาพยายามหายใจลึกๆ แต่ความเย็นซึมเข้าสู่กระดูก เหมือนมีมือ invisible จับแน่นรอบตัว เด็กหญิงกอดเขาแน่นเหมือนจะปกป้องกัน ทั้งสองยืนนิ่งมองน้ำที่ไหลอย่างไร้ความเมตตา ทันใดนั้นน้ำพุ่งขึ้นสูงเหมือนมีแรงไม่ธรรมดา ฝูงปลาที่เคยอยู่สงบกระโดดปัดน้ำเต็มอากาศ ใบไม้และกิ่งไม้พุ่งเข้าหาพวกเขา ตาแก่แทบทรงตัวไม่อยู่ เสียงกระแสน้ำก้องกังวานเหมือนคำเตือน และแล้วเขาเห็นมัน ร่างใหญ่เงาดำโผล่จากน้ำ รูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ผิดปกติ ดวงตาสีแดงสะท้อนแสงฟ้า ตาแก่ชักจนพูดไม่ออก เด็กหญิงกอดเขาแน่นขึ้นราวกับรู้สึกถึงอันตราย ร่างนั้นเงียบและนิ่ง แต่แรงดึงดูดทำให้ทั้งคู่ถอยหลังไม่ได้ กระแสน้ำรอบตัวเหมือนมีชีวิต และตาแก่รู้สึกได้ชัดว่า ถ้าเขาไม่เคลื่อนไหวพวกเขาอาจจมหายไป เขาต้องตัดสินใจภายในวินาที แรงใจทุกอย่างรวมกัน เขาดึงเด็กหญิงออกจากกระแสน้ำด้วยแรงสุดชีวิต ขาเขาลื่นบนโคลนแต่ไม่ยอมปล่อยมือ ทั้งคู่หลบเข้าหาต้นไม้ใหญ่ และน้ำแรงสาดใส่จนทุกสิ่งรอบตัวปั่นป่วน เมื่อทุกอย่างสงบลง ตาแก่มองเด็กหญิง เธอยังคงหายใจแรง ร่างเขาเจ็บจนเกือบขยับไม่ได้ แต่ความรู้สึกประหลาดเข้ามาในใจ เหมือนพลังบางอย่างคุ้มครองเขาไว้ และร่างใหญ่ในน้ำก็หายไปอย่างลึกลับ ตาแก่หันมามองลำธารอีกครั้ง น้ำกลับสงบเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ในหัวใจเขาเขารู้ว่า ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว และเด็กหญิงคงไม่รู้ตัวว่าการช่วยเธอครั้งนี้กำลังจะนำพาเขาไปสู่โชคชะตาที่ไม่คาดคิด ตาแก่ช่วยเด็กหญิงกลับไปยังหมู่บ้าน ร่างเปียกปอนและโคลนเต็มตัว แต่สายตาของคนรอบข้างเต็มไปด้วยความกังวลและแปลกใจ พวกเขาเห็นร่องรอยน้ำป่าที่ทำลายทุกอย่าง และตาแก่ที่ยืนตรงกลางเหมือนไม่กลัวอะไร เด็กหญิงถูกพาไปหาผู้ใหญ่ เธอสั่นแต่ยิ้มบางๆ ตาแก่ยืนห่างๆมองด้วยความเหน็ดเหนื่อย ลมยังพัดแรงเหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเจอในน้ำป่า ไม่ใช่เรื่องธรรมดา คืนวันนั้นตาแก่กลับบ้าน ร่างเจ็บปวดจนเดินแทบไม่ได้ แต่ความฝันไม่ให้เขาหลับ เขาเห็นน้ำป่าพลังลึกลับ และดวงตาสีแดงสะท้อนอยู่ในหัวใจ เขาตื่นขึ้นกลางดึก ร่างกายเต็มไปด้วยความหนาวและความสั่น เช้าวันต่อมา ตาแก่สังเกตความผิดปกติในตัวเอง แขนขาไม่เจ็บเหมือนคืนก่อน แต่มีพลังแปลกๆแผ่ซ่านในร่างกาย เขาเคลื่อนไหวรวดเร็วผิดปกติ และทุกสิ่งรอบตัวเหมือนชัดเจนขึ้น เสียงน้ำกลิ่นทุกอย่างชัดเหมือนจับต้องได้ เขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เงาที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่มีชีวิต และบางครั้งเขาเห็นร่างใหญ่ในน้ำซ่อนอยู่ในแม่น้ำ เหมือนมันยังคอยเฝ้ามองเขา ตาแก่รู้สึกทั้งกลัวและสงสัย แต่ลึกๆมีความอบอุ่นเหมือนมีใครคุ้มครอง วันต่อมา หมู่บ้านประสบเหตุแปลก สัตว์ในป่าหายไปอย่างลึกลับ น้ำในลำธารใสสะอาดผิดปกติ และเด็กหญิงที่เขาช่วยกลับยิ้มได้อย่างมั่นใจ เหมือนเธอรู้บางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ ตาแก่เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม เขาช่วยคนอื่นโดยไม่ลังเล แม้จะเสี่ยงชีวิต แรงใจและสัญชาตญาณไม่เคยพลาด และเขาเริ่มสังเกตว่า ทุกครั้งที่เขาช่วยเหลือใคร บางสิ่งในน้ำป่าก็ปรากฏเบาๆ เหมือนรางวัลหรือคำขอบคุณจากสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ แต่ทุกการช่วยเหลือก็ไม่ง่าย บางครั้งเขาเจอเงามืดยืนท้าทาย บางครั้งเสียงแปลกๆกระซิบในค่ำคืน ตาแก่รู้ว่าเขากำลังถูกดึงเข้าสู่โชคชะตาที่ใหญ่กว่าตัวเอง และการช่วยเด็กหญิงในวันนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีวันย้อนกลับ ตอนนี้เขาไม่ใช่เพียงตาแก่ธรรมดา แต่เป็นคนที่เชื่อมโยงกับพลังลึกลับของน้ำป่า ทั้งกลัวทั้งหวังทั้งตื่นเต้น และรู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หลายวันหลังจากเหตุการณ์น้ำป่า ตาแก่เริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัว แม้ในหมู่บ้านสงบ เสียงน้ำไหลและลมยังดังสะท้อนในใจเขา บางครั้งเขาเห็นเงามืดเล็กๆลอยอยู่รอบบ้าน เหมือนใครบางคนกำลังเฝ้ามอง เด็กหญิงที่เขาช่วยมีรอยยิ้มลึกลับ เธอมองเขาเหมือนรู้ความลับบางอย่าง ตาแก่เริ่มเข้าใจ บางสิ่งจากน้ำป่าไม่ได้จบแค่วันนั้น และเขาได้เชื่อมต่อกับมันโดยไม่รู้ตัว คืนหนึ่ง ตาแก่ถูกปลุกด้วยเสียงร้องจากลำธาร เสียงน้ำแรงกว่าที่เคย เขาเดินออกไปตามฝูงหมอกหนา น้ำเย็นซัดเข้าร่างกายแต่ไม่ทำให้ชาเหมือนก่อน เหมือนร่างกายเขาเข้ากับน้ำได้แล้ว และเขาเห็นมัน ร่างใหญ่เงาดำในน้ำ ดวงตาสีแดงสะท้อนแสงจันทร์ ครั้งนี้มันไม่เพียงอยู่ในกระแสน้ำ แต่ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ มันยืนตรงมองเขาเหมือนรอคำตอบ ตาแก่ใจเต้นแรง กลัวและตื่นเต้นปะปนกัน เด็กหญิงปรากฏข้างเขา แม้เธอจะตัวเล็กแต่สายตากลับนิ่งสงบ ลุง มันกำลังทดสอบเราเธอกระซิบ ตาแก่รู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนพลังบางอย่างกำลังดึงร่างเขาเข้าไปในน้ำ เขาก้าวลงไปในลำธารอีกครั้ง น้ำเย็นจนแสบผิว แต่ร่างกายกลับเคลื่อนไหวรวดเร็วและคล่องตัว ร่างใหญ่ในน้ำเงยหน้ามอง และทันใดนั้น เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยง เหมือนหัวใจเขาเต้นตรงกับจังหวะน้ำ พลังบางอย่างแผ่ซ่านผ่านแขนขา เขารับรู้ได้ถึงเรื่องราวเก่าแก่ของน้ำป่า เสียงของอดีตร่องรอยของผู้คนที่เคยหายไป และสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ในลำธาร ทุกสิ่งเข้ามาในความคิดเขาอย่างรวดเร็ว ทำให้ตาแก่แทบล้มทั้งยืน เด็กหญิงจับมือเขาแน่น ร่างเธอสั่นแต่สายตานิ่ง ลุง เราต้องทำให้มันพอใจ ตาแก่เข้าใจทันที นี่ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่เป็นการพิสูจน์ใจและความกล้าหาญ ร่างใหญ่เงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ น้ำรอบตัวปั่นป่วนและสว่างขึ้นอย่างแปลกประหลาด ตาแก่รู้สึกถึงแรงดึงที่มากเกินธรรมชาติ แต่เขาไม่ถอย เขาก้าวเข้าไปอีกครั้ง และยกเด็กหญิงขึ้นเหนือศีรษะด้วยความมั่นใจ ทันใดนั้น ร่างใหญ่พ่นน้ำสูงเป็นวงกว้าง เสียงกึกก้องเหมือนฟ้าร้องกลางป่า แต่แรงดึงกลับหายไป ร่างใหญ่ก้มลงเงาของมันเริ่มจาง ดวงตาสีแดงส่องประกายแผ่วๆ เหมือนพลังทั้งหมดมอบให้ตาแก่ ตาแก่ล้มลงบนโคลนน้ำกระเซ็นเต็มตัว แต่เขารู้สึกถึงความอบอุ่น พลังน้ำป่าไม่ทำร้ายอีกต่อไป เด็กหญิงยิ้มและกอดเขา เธอเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ตาแก่รู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ตั้งแต่วันนั้น ตาแก่มีพลังบางอย่างในตัว เขาเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น ได้ยินเสียงน้ำที่บอกทางและเตือนภัย และรู้ว่าทุกครั้งที่ใครตกอยู่ในอันตราย น้ำป่าและร่างใหญ่ในเงามืดจะช่วยนำทาง แต่เขาเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะกล้าเข้าไปช่วยหรือไม่ และแม้ชีวิตในหมู่บ้านจะสงบ ตาแก่รู้ว่า น้ำป่าไม่เคยสงบจริงๆ มันรอใครสักคนที่กล้าพอ และครั้งหนึ่งการช่วยเด็กหญิง ได้เปิดประตูไปสู่โลกที่เขาไม่เคยรู้จัก หลายวันหลังจากเหตุการณ์น้ำป่า ตาแก่เริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัว แม้ในหมู่บ้านสงบ เสียงน้ำไหลและลมยังดังสะท้อนในใจเขา บางครั้งเขาเห็นเงามืดเล็กๆลอยอยู่รอบบ้าน เหมือนใครบางคนกำลังเฝ้ามอง เด็กหญิงที่เขาช่วยมีรอยยิ้มลึกลับ เธอมองเขาเหมือนรู้ความลับบางอย่าง ตาแก่เริ่มเข้าใจ บางสิ่งจากน้ำป่าไม่ได้จบแค่วันนั้น และเขาได้เชื่อมต่อกับมันโดยไม่รู้ตัว คืนหนึ่ง ตาแก่ถูกปลุกด้วยเสียงร้องจากลำธาร เสียงน้ำแรงกว่าที่เคย เขาเดินออกไปตามฝูงหมอกหนา น้ำเย็นซัดเข้าร่างกายแต่ไม่ทำให้ชาเหมือนก่อน เหมือนร่างกายเขาเข้ากับน้ำได้แล้ว และเขาเห็นมัน ร่างใหญ่เงาดำในน้ำ ดวงตาสีแดงสะท้อนแสงจันทร์ ครั้งนี้มันไม่เพียงอยู่ในกระแสน้ำ แต่ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ มันยืนตรงมองเขาเหมือนรอคำตอบ ตาแก่ใจเต้นแรง กลัวและตื่นเต้นปะปนกัน เด็กหญิงปรากฏข้างเขา แม้เธอจะตัวเล็กแต่สายตากลับนิ่งสงบ ลุง มันกำลังทดสอบเราเธอกระซิบ ตาแก่รู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนพลังบางอย่างกำลังดึงร่างเขาเข้าไปในน้ำ เขาก้าวลงไปในลำธารอีกครั้ง น้ำเย็นจนแสบผิว แต่ร่างกายกลับเคลื่อนไหวรวดเร็วและคล่องตัว ร่างใหญ่ในน้ำเงยหน้ามอง และทันใดนั้น เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยง เหมือนหัวใจเขาเต้นตรงกับจังหวะน้ำ พลังบางอย่างแผ่ซ่านผ่านแขนขา เขารับรู้ได้ถึงเรื่องราวเก่าแก่ของน้ำป่า เสียงของอดีตร่องรอยของผู้คนที่เคยหายไป และสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ในลำธาร ทุกสิ่งเข้ามาในความคิดเขาอย่างรวดเร็ว ทำให้ตาแก่แทบล้มทั้งยืน เด็กหญิงจับมือเขาแน่น ร่างเธอสั่นแต่สายตานิ่ง ลุง เราต้องทำให้มันพอใจ ตาแก่เข้าใจทันที นี่ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่เป็นการพิสูจน์ใจและความกล้าหาญ ร่างใหญ่เงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ น้ำรอบตัวปั่นป่วนและสว่างขึ้นอย่างแปลกประหลาด ตาแก่รู้สึกถึงแรงดึงที่มากเกินธรรมชาติ แต่เขาไม่ถอย เขาก้าวเข้าไปอีกครั้ง และยกเด็กหญิงขึ้นเหนือศีรษะด้วยความมั่นใจ ทันใดนั้น ร่างใหญ่พ่นน้ำสูงเป็นวงกว้าง เสียงกึกก้องเหมือนฟ้าร้องกลางป่า แต่แรงดึงกลับหายไป ร่างใหญ่ก้มลงเงาของมันเริ่มจาง ดวงตาสีแดงส่องประกายแผ่วๆ เหมือนพลังทั้งหมดมอบให้ตาแก่ ตาแก่ล้มลงบนโคลนน้ำกระเซ็นเต็มตัว แต่เขารู้สึกถึงความอบอุ่น พลังน้ำป่าไม่ทำร้ายอีกต่อไป เด็กหญิงยิ้มและกอดเขา เธอเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ตาแก่รู้ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ตั้งแต่วันนั้น ตาแก่มีพลังบางอย่างในตัว เขาเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น ได้ยินเสียงน้ำที่บอกทางและเตือนภัย และรู้ว่าทุกครั้งที่ใครตกอยู่ในอันตราย น้ำป่าและร่างใหญ่ในเงามืดจะช่วยนำทาง แต่เขาเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะกล้าเข้าไปช่วยหรือไม่ และแม้ชีวิตในหมู่บ้านจะสงบ ตาแก่รู้ว่า น้ำป่าไม่เคยสงบจริงๆ มันรอใครสักคนที่กล้าพอ และครั้งหนึ่งการช่วยเด็กหญิง ได้เปิดประตูไปสู่โลกที่เขาไม่เคยรู้จัก หลังจากเหตุการณ์ในลำธารตาแก่กลับบ้านในเช้าวันรุ่งขึ้น ร่างกายเขายังแข็งแรงผิดปกติ แม้เมื่อคืนเขาเกือบถูกน้ำป่าพัดจม แต่ร่างกายกลับฟื้นตัวเร็วราวกับไม่เคยเจ็บ เขาเริ่มสังเกตว่ามือและสายตาของเขาไวขึ้นผิดธรรมชาติ เสียงน้ำเสียงลมและแม้แต่เสียงสัตว์ป่าก็ดังชัดเหมือนอยู่ใกล้ตัว เด็กหญิงยังคงอยู่ในหมู่บ้าน แต่บางครั้งเธอมองเขาด้วยรอยยิ้มลึกลับ เหมือนรู้ความลับที่ไม่มีใครเข้าใจ ตาแก่เริ่มสังเกตว่าเมื่อเขาอยู่ใกล้น้ำ น้ำจะไหลไปตามแรงจิตใต้สำนึก และบางครั้งร่างใหญ่ในเงามืดก็ปรากฏเบาๆ เงาที่ยืนนิ่งแต่เต็มไปด้วยพลังลึกลับ คืนหนึ่งฝนตกหนักอีกครั้ง ตาแก่ถูกปลุกด้วยเสียงเรียกจากลำธาร เขาเดินออกไปโดยไม่ลังเล น้ำเย็นจัดกระทบร่างกายแต่ไม่ทำให้ชา ร่างใหญ่ปรากฏเหมือนเดิม ดวงตาสีแดงส่องประกายท่ามกลางหมอกหนา ตาแก่รู้สึกถึงแรงดึง เหมือนมีพลังบางอย่างเรียกให้เขาเข้าไปกลางลำธาร เด็กหญิงปรากฏข้างเขาอีกครั้ง ลุงเราต้องกล้า เขาก้าวลงไปในน้ำ ทุกก้าวเหมือนเคลื่อนผ่านโลกที่ไม่คุ้น กระแสน้ำหมุนวนรอบตัวเหมือนต้องการทดสอบใจ ทันใดนั้นร่างใหญ่ก้าวขึ้นสูงเหนือผิวน้ำ น้ำพุ่งสูงเหมือนพลังทั้งป่าถูกปลดปล่อย ตาแก่รู้สึกถึงความกลัวลึกๆ แต่ลึกในใจยังมีความมั่นใจ เขาส่งพลังใจไปยังเด็กหญิง เธอสั่นแต่ไม่ถอย สองคนเคลื่อนไหวพร้อมกัน และกระแสน้ำรอบตัวสงบลงอย่างทันที หลังเหตุการณ์นั้น ตาแก่เริ่มเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตของน้ำป่า เสียงของผู้คนที่เคยหายไป สัตว์ป่าที่จมน้ำ และพลังลึกลับที่เฝ้ามองทุกสิ่ง เขาเข้าใจว่าตัวเองได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้คุ้มครองและผู้สื่อสารของน้ำป่า ชีวิตของตาแก่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขากลายเป็นคนที่หมู่บ้านพึ่งพาในยามอันตราย แต่เขาก็ต้องฝึกควบคุมพลัง เรียนรู้สัญชาตญาณของน้ำและเงามืด ทุกครั้งที่ช่วยใคร เขารับรู้ถึงพลังลึกลับและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และทุกคืน ร่างใหญ่ในน้ำยังคงปรากฏเบาๆ เหมือนมองเขาอย่างพอใจ แต่บางครั้งก็ทดสอบความกล้าของเขาอีกครั้ง ตาแก่รู้ว่าทุกการช่วยเหลือไม่ได้ง่ายเหมือนก่อน แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครคาดคิด ตาแก่เริ่มเดินทางไปยังจุดต่างๆของป่า ช่วยคนสัตว์และแม้แต่ธรรมชาติที่ถูกทำลาย น้ำป่าเริ่มมีสัญญาณตอบสนอง เขารู้สึกถึงแรงชีวิตที่ไหลผ่านร่างกาย และบางครั้งสายตามนุษย์ธรรมดาไม่อาจมองเห็น แต่เขาเห็นทุกอย่างชัดเจน เด็กหญิงเติบโตขึ้นในความรู้ลึกลับ เธอคอยเป็นผู้ช่วยและคู่คิดให้ตาแก่ แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเข้าไปในลำธาร พลังลึกลับก็ย้ำเตือนว่า นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของชีวิตและความกล้า แต่เป็นโลกใหม่ที่ต้องเข้าใจ และตาแก่รู้ว่า ชีวิตของเขาจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป เดือนต่อมา น้ำป่าเริ่มมีพฤติกรรมผิดปกติ ลำธารที่เคยสงบกลับเดือดดาล คลื่นสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงน้ำก้องสะท้อนเหมือนฟ้าร้องกลางป่า และเงามืดในน้ำปรากฏชัดเจนกว่าเดิม ตาแก่รู้ทันทีว่า นี่คือบททดสอบครั้งใหญ่ เขาเตรียมตัวโดยไม่ลังเล เด็กหญิงยืนข้างเขาสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ตาแก่รู้ว่า พวกเขาจะเผชิญสิ่งที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ทันใดนั้นน้ำป่ากระชากร่างเขาและเด็กหญิง กระแสน้ำหมุนวนแรงจนเกือบดูดพวกเขาลงไป ใบไม้และกิ่งไม้พุ่งเข้าหาเหมือนพยายามกีดขวาง ตาแก่ใช้พลังใจต่อสู้ ร่างกายเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ ทุกความกลัวรวมกันเป็นแรงผลักดัน ร่างใหญ่เงาดำปรากฏเหนือกระแสน้ำ ดวงตาสีแดงเจิดจ้า น้ำพุ่งสูงรอบตัวเหมือนพลังทั้งป่าถูกปลดปล่อย แต่ร่างใหญ่นิ่งสงบ เหมือนรอคำตอบจากตาแก่ ตาแก่เข้าใจทันที นี่ไม่ใช่การทำลาย แต่เป็นการทดสอบความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ของใจ เขาหายใจลึกพลังในตัวกระจายไปทั่วร่าง จับมือเด็กหญิงแน่น และก้าวเข้าสู่กระแสน้ำโดยไม่ถอย น้ำพัดแรงจนทุกสิ่งรอบตัวปั่นป่วน แต่ร่างเขาและเด็กหญิงไม่ล้ม ร่างใหญ่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ และทันใดนั้น เขารับรู้ถึงความเชื่อมโยงกับน้ำป่าทุกหยด เสียงน้ำสายลมและแม้แต่เสียงสัตว์ป่า ทั้งหมดพูดกับเขาเหมือนมีชีวิต พลังบางอย่างแผ่ซ่านเข้ากระแสเลือด ร่างเขาเบาเหมือนลอยในน้ำ เด็กหญิงยิ้มอย่างเข้าใจ เธอกอดเขาแน่น และในวินาทีนั้น ร่างใหญ่ยื่นมือออกจากน้ำ สัมผัสเบาๆเหมือนมอบของขวัญที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นน้ำสงบลง ลำธารกลับใสสะอาด และร่างใหญ่ค่อยๆจางหาย ดวงตาสีแดงหายไปแต่ความอบอุ่นยังคงอยู่ ตาแก่ล้มลงบนโคลน เด็กหญิงกอดเขาแน่น และรู้ว่าพลังทั้งหมดของน้ำป่าได้ถูกมอบให้เขาแล้ว ชีวิตตาแก่เปลี่ยนไปตลอดกาล เขาไม่ใช่เพียงตาแก่ธรรมดาอีกต่อไป เขากลายเป็นผู้คุ้มครองลำธารและป่า ได้ยินเสียงธรรมชาติที่คนทั่วไปไม่ได้ยิน รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของน้ำป่าและสัตว์ และสามารถปกป้องชีวิตใครก็ได้ที่ตกอยู่ในอันตราย แต่พลังนี้ไม่ได้มาฟรี ทุกครั้งที่ใช้ต้องแลกด้วยความเข้มแข็งใจ บททดสอบยังคงมีอยู่ ร่างใหญ่ในน้ำยังปรากฏเป็นครั้งคราว เหมือนเตือนให้เขาเข้าใจความรับผิดชอบ ตาแก่รู้ดีว่า ทุกความกล้าทุกการช่วยเหลือ ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตผู้อื่น แต่เปลี่ยนชีวิตเขาเองไปตลอดกาล จากวันนั้น ตาแก่และเด็กหญิงกลายเป็นคู่หู คอยเฝ้าป่าลำธาร ช่วยชีวิตคนสัตว์และปกป้องธรรมชาติ ทุกคืนเขายังได้ยินเสียงน้ำกระซิบ บอกเรื่องราวของอดีต และเตือนถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตาแก่รู้ว่าการช่วยเด็กหญิงในวันนั้น ไม่ได้เพียงทำให้ชีวิตเธอรอด แต่เปิดประตูสู่โลกที่เหนือจินตนาการ และชี้ทางให้เขาเป็นผู้กล้า ผู้ที่สามารถยืนหยัดท่ามกลางพลังลึกลับของธรรมชาติ และเผชิญหน้ากับสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเข้าใจ โลกของตาแก่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เขาก็ไม่กลัว เพราะรู้ว่าทุกครั้งที่เขาก้าวเข้าไป มีพลังน้ำป่าคอยคุ้มครอง และความกล้าหาญของเขาเองจะเป็นกุญแจ สู่ความลึกลับและโชคชะตาที่รออยู่ ฤดูฝนค่อยๆจางหายไป ลำธารกลับสงบเงียบและใสเหมือนกระจก แสงแดดส่องผ่านต้นไม้สูง สะท้อนลงบนผิวน้ำทำให้ทุกสิ่งราวกับมีชีวิต ตาแก่ยืนอยู่ข้างเด็กหญิง ทั้งสองมองน้ำที่ไหลช้า สายลมอ่อนๆพัดใบไม้ลู่ไปตามทาง และเสียงนกร้องเป็นเพลงสงบ ร่างใหญ่ในน้ำไม่ได้ปรากฏอีก แต่ความอบอุ่นยังคงอยู่ในใจตาแก่ เขารู้ว่าพลังและบททดสอบทั้งหมด เป็นการเตรียมใจให้เขาเข้าใจชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เด็กหญิงยิ้มให้เขา ดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความขอบคุณ ลุง เรารู้แล้วว่าน้ำป่าไม่เคยโกรธ มันแค่เลือกผู้ที่กล้าพอ ตาแก่พยักหน้ายิ้มอย่างเข้าใจ เขาเดินไปตามลำธาร มองร่องรอยของสัตว์และธรรมชาติที่เขาช่วยปกป้อง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความสงบ และความรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ จากวันนั้น ตาแก่ไม่เพียงเป็นผู้คุ้มครองป่าและลำธาร แต่ยังเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวและความลึกลับของธรรมชาติ ให้คนรุ่นหลังเข้าใจและเคารพชีวิตรอบตัว และแม้โลกจะหมุนไป และผู้คนเปลี่ยนแปลง ตาแก่และเด็กหญิงยังคงยืนอยู่เคียงกัน เฝ้าดูลำธารสอนให้ผู้คนเรียนรู้ ว่าบางครั้งความกล้าความเสียสละ และหัวใจที่บริสุทธิ์ สามารถเปลี่ยนชีวิตและสร้างปาฏิหาริย์แม้ในวันที่ธรรมชาติท้าทายที่สุด น้ำไหลช้าๆ สะท้อนแสงแดดและเงาต้นไม้ ราวกับรอยยิ้มของโลก ยืนยันว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สูญเปล่า และทุกชีวิตมีคุณค่าเกินกว่าที่ตาแก่เคยคิด ตาแก่ถอนหายใจลึก รู้สึกสงบและเต็มใจ พร้อมเผชิญกับทุกวันข้างหน้า ด้วยความกล้าความเข้าใจ และหัวใจที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างไม่สิ้นสุด